สวัสดีครับ ผมวิทย์ Pretty Gloss GeneralManager บริษัท Pretty Gloss Thailand จำกัด วันนี้จะพามาดู ปั๊มน้ำไฟบ้านหรือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้น่าจะเหมาะกับ Home Detailing นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันว่ามีอะไรบ้าง ทั้งชุดประกอบด้วยตัวเครื่อง สายยาง แล้วก็กรอง สายแรงดัน สิบ เมตร พร้อมปืนแรงดัน นะครับ สเปคเครื่องก็ สิบสาม กิโลวัตต์ อัตราการเจริญน้ำหรือน้ำไหลผ่าน สิบสาม ลิตรต่อนาที สร้างแรงดันได้สูงสุด หนึ่งร้อย บาร์ หรือ สิบ เอ็ม พี เอ นะครับ สำหรับหลายๆคนที่ อยากจะได้ปั๊มสักตัวหนึ่งที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ นะครับ แล้วก็มีความทนทานด้วยการที่เขาเป็นอินเตอร์ปั๊ม นะครับ อะไรมีนะครับ นี่ครับ สามารถสร้างแรงดันหัวปรับได้ปกติเหมือนทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังหลายคนสงสัยเสียงดังไหม ไปดูกันครับ